มอมแมม มอมแมมทำไร ทำไร
มา ทำไมเหนื่อยเหรอ
มอมแมมทำอะไรอ่ะ
มัน ยก
อันนี้พี่ถ่ายลง YouTube นะ มอมแมมอะไรอ่ะ
ไป
โอ้ตุ๊บตุ๊บ
มินทำงั้นมันดูไม่รู้เรื่องหรอ
อ๋อก็ดูอยู่ดีไง แม่ชั่งน้ำหนักเหรอ
ไปแล้ว
ทั้งไหร่ว่าแม่ไป กินข้าว เร็วมาแม่เร็วมากินข้าว มานี่มานี่มานี่มา มาแม่มากินข้าวไม่งั้นอยู่คนเดียวแล้วไปแล้ว เดี๋ยว ผมขอไปกินข้าวก่อนนะครับจะมาตัดกัน ตอนผมกินข้าวเสร็จนะครับกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ใส่แมสเลยแมสไปไหนอ่ะ ทุกคนผมหาแมสไม่เจอ ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่แมสก็ได้คลิปนี้ไม่ต้องเห็นหน้าเนาะ ปึ๊บเห็นไหม
ถ่ายรูปส่งหรือยัง
ถ่ายส่งแล้ว
ฮะ
ส่งแล้ว นี่นะผมนี่ก็คือแบบ
เข้าไปกินก่อนเลย
ผมนะครับผมก็คือแบบ แมส เห็นแมสไหมอ่ะทุกคน ทุกคนไม่เห็นหน้าผมใช่ไหม
ย่ายังมาเลยไม่ใช่เหรอมึงแบบ
มอมแมมทุกคนคลิปนี้ลง YouTube
3 ทุ่มแล้วพ่อแม่ยังไม่มาอีกเหรอ
เรื่องของน้องน้องบอกงี้ มอมแมม นี่คือครอบครัวหันษานะครับ นี่อันนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายวันนี้เราจะมารีวิวสตูดิโอนะสำหรับห้องที่ผมถ่ายประจำนะคะ อันนี้เอา
เก็บของเล่นเลย
จะเป็นรูปเท้าอย่างเงี้ยแล้วเราก็วางตามอย่างนี้ นี่แล้วเราก็หมุนเอวหมุนเซิร์ฟสเก็ตเลยทุกคน
เก็บของตังขึ้น
กล้องนี้อาจจะสั่นหน่อยนะ
พร้อมไหม เก็บกระป๋องตังขึ้น เก็บขึ้น
นะครับ
เพื่อไม้ตีแมงวันดิ
ไว้ตีแมลงวันก็อยู่ตรงนั้นไง
ไปเก็บก่อน
นะครับนี่
เก็บของตังขึ้น
อันนี้ผมก็เป็นโซฟานะ โซฟา
ถ้าชาติหน้าได้เจอกันเราจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกฉันไม่มีอะไรให้เธอเลยแต่เขาฝาก
นี่นะครับ
เธอแล้วขอบคุณที่อดทนกับเขามานานนะที่รักเขา
นี่อันนี้ก็เป็น โซฟานะคะนี่ก็เป็นโซฟาที่โคตรดีเลย โซฟา
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยมอมแมม อัปปลัดจะโต ฟุบฟุบฟุบ นะ นี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดู
อันนี้ก็ ไม่ใช่โต๊ะทำงานนะโต๊ะทำงานก็ เป็นชั้นวางของนะครับ นั่นก็เป็นโต๊ะที่ผมชอบถ่ายประจำนะ อันนี้ก็เป็นเตียงนอนนะครับ เป็นเตียงนอน นี่เป็นเตียงนอนนุ่มไหม นี่นุ่มไหมดูเลย ฮุบ มันนุ่มจริงๆนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าลุกกล้องตก
โอ้ยเจ็บ
เจ็บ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  อ่ะ นะครับ ถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับบ๊ายบาย